สินค้าของถูกดีหลากหลาย แน่นตึบส่วนลดเยอะมาก ราคาของเราดีที่สุดค่ะ พี่เปิดร้านถูกดีมาประมาณสัก ห้าหก เดือนค่ะ ได้ยอดหลักล้าน ร้านค้าเนี่ยมีให้เลือกเยอะ หัวซอยท้ายซอยเนี่ยเยอะมาก แต่เราคิดว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงมาร้านเรา นี่คือสิ่งที่เป็นคำตอบ สินค้าของถูกดีมีแบรนด์หลายแบรนด์หลายตัว หลายสินค้าหลาย item ตั้งแต่น็อตสักุไลไขควง เครื่องเขียน เครื่องครัวนี่ไม่ต้องพูดถึงแน่นตึบแทบจะทุกตัวที่เราได้มา ซึ่งสินค้าหลักๆของเราเนี่ยเป็นสินค้าขายดีตามท้องตลาด มันก็อยู่กับเรา ยอดขายต่อวัน ถ้าเป็นธรรมดาก็ สองหมื่น ขึ้นค่ะ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คือได้อยู่แล้ว พูดรวมๆแล้วคือคือดีค่ะ ดีที่สุดคือเรื่องราคา ราคาของเราดีที่สุดค่ะ มีส่วนลดเยอะมาก เออ บางทีเยอะจนเรายังตกใจว่าลดเป็นร้อยเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย สินค้าที่เราจัดโปรโมชั่นเนี่ยก็คือแบบดึงดูดความสนใจทุกคนจับต้องได้ มันทำให้คนรู้จักเราอะแล้วก็แบบเข้ามาซื้อได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็เป็นปากต่อปากบอกกันไปที่นี่ซื้อง่าย แล้วก็ราคามาตรฐาน ถ้าเราทำร้านเองนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราทำมาเป็นสิบปีเนี่ย เราก็ย่ำอยู่กับที่ค่ะ การตลาดมันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ พอเราเปิดเป็นถูกดี สินค้าเพิ่มขึ้น ศักยภาพดีขึ้น จากหลักพันเป็นหลักหมื่น จากหลักหมื่นแตะเกือบจะแสน มันเป็นไปแทบจะไม่ได้อะแต่มันก็เป็นไปแล้วนะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งที่ดีกว่าเดิม ถ้าณวันนั้นเราไม่ตัดสินใจทำร่วมกับบริษัทถูกดี เราก็อาจจะไม่มีวันนี้